เพราะปกติเนี่ยเราอยู่ที่น้ำขมึน
ครับผม
อาชีพเราปกติเราทำอะไรครับ
ก็รับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไปรับจ้างประเภทไหนฮะ
ก็แบบเกี่ยวข้าวแบบแล้วแต่เขาจะจ้างมาทำอะไรครับ
แล้วปกติเลยอาชีพที่ทำเองกับพ่อเนี่ยทำอะไรฮะ
ก็ทำนาครับ
ทำนา
ทำนาทำไร่อะครับ
ไปรับจ้างในในเขตโซนไหนในเขต
ก็ในหมู่บ้านหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านไหน ในหมู่บ้านคดีที่เราโดนยาเสพติดเราไปโดนยังไงครับ
ก็โดนตรงตอนกลับบ้านคือไปทำงานที่น่านมา คือพี่พี่พี่เขยไปรับเหมาทำงานก่อสร้างที่ที่น่าน แล้วก็คือเขาก็ไม่มีลูกน้องไม่มีคนก็เอาผมไปด้วย
นั่นคือคดียาเสพติดโดนคดีเดียว
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เรารายงานตัวคุมประพฤติใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วอยู่ที่บ้านอยู่กันกี่คน
ก็ปกติก็อยู่สี่ห้าคนนะครับ
อยู่กับใครบ้างครับ
ก็มีพี่มีน้องแล้วมีพ่อครับ
คือจุดเปลี่ยนที่คือเราทำงานส่วนใหญ่รับจ้างก่อสร้างจุดเปลี่ยนที่เราเข้ามากรุงเทพนี่คือตอนนั้นเข้ามาจะมาทำอะไรที่กรุงเทพครับ
ครับผม ก็คิดว่าจะมาหาทำงานแล้วก็มาหาญาติพี่น้องที่สนามหลวงครับ
ญาติพี่น้องทำอะไรอยู่สนาม
ก็มาชุมนุมอยู่
ชุมนุมอ๋อจะมาหาญาติพี่น้องนั่นคือจุดร่วมการร่วมชุมนุมเรามาร่วมชุมนุมตอนตอนไหนยังไงฮะ
ครับผม นี่จับไม่ได้จริงๆครับ
เข้าเข้าร่วมกลุ่มตอนนั้นเขาเรียกกลุ่มอะไร
กลุ่มเขาเรียกกลุ่มไอ้ดาวแดงหน้ากากขาวเงี้ยครับ
เรามาเริ่มจากตรงนั้น
ครับผม
เรามาเริ่มคือเรามาเพราะเพราะมาตามหาญาติและมาร่วมกับญาติ
ไม่มามาแวะมาเยี่ยมญาติก็คือจะไปหางานทำก็คือมันอยู่ตรงนั้นก็คือมันได้เงินด้วยใช่ไหมครับ คือผมก็เลยอยู่ตรงนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ครับ เขาว่าจ่ายวันละสามร้อยแต่ไม่ได้จ่ายครับ
เคยได้ไหมฮะเอาจริงๆเคยได้ไหม
เคยได้แค่สองพันคือไปเบิกเองเบิกกับกองอำนวยการบอกว่าจะกลับบ้าน เขาก็จ่ายค่ารถแค่สองพันนะครับ
กี่วันฮะถึงสองพัน
ก็อยู่ประมาณสักเดือนครึ่ง
ได้สองพันแต่ญาติบอกว่ามาเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ตังค์
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเอาจริงๆเราได้แค่สองพัน
ครับ
แล้วจากนั้นคือก็เข้าออกเข้าออกการชุมนุมป่ะหรือยังไง
ก็เข้าออกเรื่อยๆครับ แบบไปนอนข้างนอกมั่งแล้วก็มานอนข้างในมั่ง
ออกข้างนอกบ้างข้างในบ้าง การชุมนุมครั้งครั้งใหญ่ช่วงปลายพฤศจิกาเนี่ยเราก็มาร่วมชุมนุมด้วย
ครับ
มาร่วมชุมนุมแบบปกติหรือมาอาสาเป็น
อาสาเป็นการ์ดอาสาเป็นการ์ดครับ
การ์ดเป็นอะไร อาสาเป็นการ์ดเลยอะไรทำให้เราอาสาเป็นการ์ด
ก็คือแบบผมเห็นมวลชนมาแบบพี่น้องมาใช่ไหมครับ ก็มาแบบมันโดนคือ คนเดินทางมาก็โดนแบบล่อทำร้ายมั่ง ก็คือแบบเห็นพี่น้องมาแล้วแบบ โดนทำร้ายแบบบาดเจ็บก็สงสารนะครับ ก็เลยเข้าไปอยู่ตรงนั้นคืออาอาสา
มีใครชักชวนไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับ
ตอนนั้นที่เวทีไหนฮะเวทีที่
ไอ เวทีปปสของสุเทพอะไรราชราชดำเนินครับ
ตอนย้ายมาราชดำเนินแล้ว
ครับผม
เราอาสาไปเป็นการ์ด
ครับผม
อ๋อแล้วเขาเขา เอ่อเขาดูเขาตรวจสอบเยอะไหมฮะก่อนรับเรามาเป็นการ์ด
ก็ก็ก็ไม่ตรวจสอบครับ
อ๋อ
ก็คือผมผมอยู่ในชุมนุมมาเป็นผู้ชุมนุมมาตลอด ค่า คนที่เป็นการ์ดก็แบบรู้จักผมมั่งครับ
คือเราอยู่มาตลอดเขาเห็นหน้าเห็นตารู้จักไม่ต้องตรวจสอบอะไรเยอะ
ครับผม ครับ
อืมแล้วช่วงเป็นการ์ดที่ราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย เราเราเคยผ่านการมีปืนใช้ปืนไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ไม่เคยใช้ปืนเลย
ไม่เคยเลยครับ
อืมตอนนั้นแค่เป็นการ์ดดูรอบๆอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อแล้วเรามา
ก็รอบๆเฝ้าประตูประตูอย่างนั้นนะครับ
แล้วเรามาเริ่ม ได้เห็นปืนใช้ปืนตอนไหน
ก็เริ่มเห็นนี่ก็คือแบบมาอยู่แจ้งวัฒนะแล้วครับ
ยังไงฮะ
ก็ คือมันมีแบบ ก่อนจะเห็นปืนในม็อบเนี่ยคือ มันมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลง ข้างหลังเวทีสามลูก
ครับ
แล้วก็มีแบบมีคนมายิงใส่เข้าไปข้างใน ที่ชุมนุมครับ แล้วก็ฝั่งเราก็ไม่แบบ ไม่มีอาวุธตอบโต้แล้วก็สักพักก็มีมีเห็นเห็นอาวุธปืนเข้ามาครับแต่ไม่รู้ว่าใครนำเข้ามา
ตอนนั้นเราเริ่มเห็นแต่ไม่ได้ใช้
ครับผม
ผมผมไปคุยกับพ่อเผชิญท็อปมาบอกว่าอยู่บ้านปืนแก๊ปยังยิงไม่เป็นเลย
ครับผม
แล้วยังไงแล้วมาฝึกยังไง
ก็ไม่ได้ฝึกก็คือคือวันนั้นคือไปก็ ไม่รู้มันเป็นมาได้ไงก็คือแบบ ท่าทางแบบเขาก็แบบว่าเขาดูก็ว่าผมฝึกมาจริงๆผมไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ฝึกเลยช่วงที่เห็นปืนอยู่ในม็อบเราก็ไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลย
ก็จับเล่นจับอะไรอยู่
อ๋อเคยจับแล้วเขาบอกไหมมีคนมาแนะนำไหมว่าต้องใช้ยังไงอะไรยังไง
ก็ก็ก็มีคนรู้จักกันนะครับ
ก็แนะนำ
ครับ
ปืนที่เอามาส่วนใหญ่เป็นปืนอะไรฮะที่แนะนำ
ก็เป็นปืนเล็กกับปืนสิบเอ็ดปืนขนาดเก้าธรรมดานะครับ
ไอ้ที่เราใช้เนี่ยมันปืนอะไรที่อยู่ในถุงข้าวโพด
ปืนเอ็มครับ
เอ็ม สิบหก ปืน เอ็ม สิบหก มันก็ใช้ยากนะ
ครับผม
อันนั้นเขาแนะนำก่อนไหมฮะ
แนะนำก่อนครับ ก็คือเขาเขาก็คือ เอาไปนู่นก็คือแบบเขาก็พูดให้ฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็คือ ไม่คือแนะนำแค่ว่าขึ้นลำขึ้นเซฟยังไงอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการยิงเขาไม่เคยได้สอนครับ
แค่ขึ้นลำขึ้นเซฟนะใครเป็นคนแนะนำ
ถ้า ทีมการ์ดด้วยกันนะครับ
ทีมการด้วยกันแนะนำ
ครับผม
เป็นหัวหน้าการ
ถ้ามันหลาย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 คนแบบที่เราที่บอก ไม่ใช่คนเดียวครับ
หลายกระบอกไหมฮะที่เรา
ไม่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 
ไม่ วันนั้นวันวันที่เกิดเหตุที่หลักสี่เนี่ยเราไปเตรียมตัวอยู่ยังไงแล้วมีคนเอาปืน
ก็ไม่ได้เตรียมตัวคือนอนทั้งวันนอน คือนอนเขามีเหตุก็ นั่นอย่างเดียว ก็คือนอน
นอนอยู่ที่ไหนฮะ
นอนอยู่ที่ไอ้หน้าหน้าด่านนะครับ
อ๋อว่าเราเป็นการ์ดอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วมายังไงถึงได้มาคลุมหน้าคลุมอะไรใครเรียกออกมายังไงครับ
ก็มันมีมีคนเรียกออกมาแบบ ว่าพี่น้อง มาจากลาดพร้าวข้ามถนนไม่ได้โดนอีกฝั่งตรงข้ามทำร้ายยิงใส่ขว้างประทัดปิงปอง โยนเข้ามาใส่ พี่น้องก็นอนหลบกันหมดนอนนอนหมดครับ
แล้วเราก็มาเลย
ครับผม
เขาเรียกมา ระดมมาหรือยังไง
ระดมมาครับระดมการ์ดออกมาครับ
อ๋อ
ไอเราทีแรกผมก็ไม่ไม่คิดว่าจะออกมาครับ
ครับ
ก็หันซ้ายหันขวาก็มันไม่มีใครคือคือของก็อยู่กับผมอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็เลยผมก็เลยตัดสินใจออกไปครับ
ของนี่คือปืน
ครับผม
เอาใครเอามาให้ครับตอน
ก็ก็มันมีคนทีมการนะครับมามาไว้ในในนั้นอยู่แล้วครับ
เอาปืนมาให้เราแล้วก็
ไม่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 ได้มาให้ครับคือเอามาวางไว้ที่ฐานที่ด่านนะครับ แต่ว่าเขาฝากให้ผมดูก่อนเขาเข้าห้องน้ำครับ
แล้วเราก็เดินจากหน้าเวทีมาเดินมาหรือนั่งรถมา
เดินมาครับ
เดินมา ถือถือปืนมาด้วย
ครับผม
อ๋อ กับคนที่ ดูเขาเรียกว่าชี้เป้าให้เราเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้ครับ
แต่มาด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยกันคือไม่รู้ว่ามาแต่ไหน คือรถหกล้อเดิน ผมก็เดิน ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันวิ่งมาจากไหน นะครับมันวิ่งมาก็มาจับหลังผมเลย
ช่วงนั้นคิดยังไงคือช่วงช่วงที่เรามามาถึงเนี่ย เราดูดูเหตุการณ์อยู่นานไหมฮะหรือว่าเริ่มยิงเลย
ก็ดูเหตุการณ์คือก็คือผมถือกติว่า หนึ่งฝั่งตรงข้าม ไม่ทำก่อนคือเราไม่ทำ คือเราไม่รู้ว่าใครทำหรือใครไม่ทำเราไม่รู้ เพราะว่าเราเจาะจงว่าไอ้นี่ต้องมีปืนไอ้นี่ไม่มีปืนอันนี้ผมไม่รู้ใช่ไหม ถ้ามันทำคือมันยิงเข้ามาก่อน ผมถือกติว่าเออเรายิงข่มขู่ไปก่อน คือผมยิงไปคือไม่มีแนวคนไม่มีอะไรเลยคือยิงไปแนวข่มขู่
ครับ เรารู้ได้ไงว่ามันไปแนวข่มขู่เรา
ก็คือผมแบบ มันไม่มีคนนะครับ แต่ว่าที่ว่าคนที่โดนปืนโดนอะไรน่ะคือว่ามันไม่ใช่มีผมคนเดียวใช่ไหมครับคือมันหลายคนหลายชุด แต่ว่ามันดังก็คือดังป๊อปคอร์น อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ก็คือเขาก็เจาะจงแค่ว่าป๊อปคอร์นทำอย่างเดียว
ไอ้ป๊อปคอร์นที่เราเอามาคลุมเอามาคลุมเพื่อ
ก็คือ ในนั้นก็คือแบบคนเข้าออกเยอะแยะ ก็คือใส่ถุงปิดไว้ก็วางไว้ธรรมดาก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับ เวลาเราถือมาก็คนมวลชนก็ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนเราถือถุงธรรมดา
อ๋อเราถือมาตั้งแต่ออกมาจากฐานเราละ
ครับผม
ออกมาจากด่านเราละแล้วก็ถือใส่ถุงป๊อปคอร์นมา พอเริ่มยิงแล้วเราไม่เคยยิงปืนมันมันไม่กระแทกไม่ดีดหรอฮะ
ไม่ครับ
เราเราไม่กลัวเหรอฮะช่วงนั้น
ไม่ไม่ไม่กลัวครับ
คือไม่กลัวว่าเดี๋ยวปืนมันดีดมันกระแทก
ไม่ไม่
คนไม่เคยยิงอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยครับ คิดว่าพี่น้องรอดอย่างเดียวเอาพี่น้องให้รอดไว้ก่อน คือต้องเอาพี่น้องฝั่งของเรานะคือเข้ามาหาหลวงปู่ให้ได้ถ้ามืดหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันต้องทำร้ายแน่นอน
ยิงไปเยอะไหมฮะ
ก็ประมาณยี่สิบนัดครับ
ประมาณยี่สิบนัดเราเห็นไหมฮะว่าเรายิงโดนใครไหม
ไม่ไม่เห็นครับ ก็ไม่รู้ว่าโดนใครมั่งกับผมก็ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆก็คือไม่มีคนตาย คือว่าฟังข่าวคือมีข่าวว่าไม่มีใครโดนยิงและตายไม่มีครับแต่ว่ามีข่าวว่าบาดเจ็บ แต่ไม่รู้ว่าใครยิง ใช่ไหมครับแต่ว่ามันดังสุดๆก็คือป๊อปคอร์น นักข่าวก็เจาะจงแค่ว่าป๊อปคอร์นทำอย่างเดียว แบบเหตุการณ์ฐานฟ้าก็ออกข่าวก็ป๊อปคอร์น ผมก็นอนอยู่แจ้งวัฒนะไม่ได้ไปไหนเลย เหตุการณ์หนักๆตรงไหนก็ป๊อปคอร์นอันนี้ผมไม่ได้ไปคือเหตุการณ์เดียวจบ คือไม่ได้ไปไหนเลย ถ้าข่าวออกมาก็คือป๊อปคอร์นทุกที่ คือมันสร้างกระแสแบบใครดังกูก็ให้มึงดังไปตลอด
คือที่ผาฟ้าเราไม่ได้ไปยุ่งเลย
ไม่เคยได้ไปยุ่งไม่เคยได้ไปเหยียบเลยครับ คืออยู่แจ้งวัฒนะตลอด
คือเรามีหน้าที่ประจำที่แจ้งวัฒนะหลังจากแยกย้ายกันที่ราชดำเนินแล้วเราก็อยู่แค่แจ้งวัฒนะ
ครับผม
ครับ คนที่ <coughs> ยิงวันนั้นมันมีหลายกระบอกเรารู้จักกันบ้างไหมฮะ
ไม่รู้จักครับมันคนละชุดกันครับ
คนละชุดกัน
ครับผม
ของเราชุดเราใครดูแลฮะ
ก็ของพี่เม่นครับ
บ้านที่เราหนีไปที่สุราษฎร์เนี่ย
อันนี้คือไม่ได้หนีครับ คือไม่รู้ว่าจะมีการจับกุมหรือว่าจะมีหมายจับผมยังไม่รู้เลยครับ
ครับ
ก็คือไปไปเที่ยวกัน
ครับ รู้จักคนที่นั่นนะครับ
คือคือคือแฟนแฟนแฟนอยากไปเที่ยว
ครับ
อยากไปผ่อนคลายสมองคือมันเป็นโรคเครียดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็สงสารมันแบบไม่อยากให้อยู่ในม็อบมาก
ครับ
ก็เลยพาไปเที่ยวที่ใต้
ครับ
ก็คือรู้จักก็คือ พี่สาวก็ชวนไปเที่ยวบ้านเขาด้วย ก็ถือโอกาสนี้ไปเที่ยวบ้าน
ครับ
พาแฟนไปเที่ยวด้วย
ไปเมื่อไหร่ครับ
ไปวันที่สิบแปดครับ
ไปวันที่สิบแปด สิบแปด ก็ไปไม่กี่วันเอง แล้วก็โดนจับ
ไปนอนนอนคืนเดียวครับ
นอนคืนเดียว ก็โดนจับเลย
ครับผม
ที่บ้านเขาบอกว่าคุยกับพ่อท็อปบอกว่าท็อปเป็นคนที่ใครใช้อะไรก็ ก็ใช้ง่าย
ครับผม
อืมเป็นคนประมาณว่า ใช้ให้ทำอะไรก็ใช้ง่าย
ครับ
อยู่นี่มีคน คือ ก็เลยพ่อท็อปก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่าใครจะหลอกใช้ท็อปให้มาทำอะไรให้มายิงปืน เพื่อให้ท็อปรับผิดแทนมันจริงหรือเปล่าอันนี้พ่อท็อปมันสงสัยว่าถ้าเจอตัวฝากถาม
ไม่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 มีครับ
คือเราอาสาเอง
ใจสายคือ
อาสาเอง
คือพี่น้องเราโดนทำร้ายอยู่ ญาติพี่น้องเราโดนทำร้ายอ่ะ อย่างอย่างพี่จากผมสมมุตินะอย่างพี่อยู่จุดๆนั้นอ่ะแล้วญาติพี่น้องพี่โดนทำร้ายอยู่นะ พี่ออกไปช่วยไหม
ครับ
ผมถามแค่นี้แหละแล้วญาติพี่น้องโดนยิงตายน่ะ
ครับ
พี่จะคิดยังไง
คือ ไม่มีใครมา มาหลอกใช้เราเราอาสาเอง
ไม่มี
คือทางพ่อเขาเป็นห่วงไงว่าเออปกติท็อปก็ยิงปืนไม่เป็นอะไรไม่เป็นแล้วมายิงเป็นได้ยังไงหนึ่ง
ครับ
สองใครที่หลอกใช้ลูกชายอะไรเงี้ยพ่อเขาก็โกรธไง คือถ้าม็อบมันจบไปคน คนผู้นำม็อบอ่ะไม่เป็นไรแต่คนที่มีคดีติดตัวก็คือก็คือเราอันนี้คุยกันตอนที่ยังไม่รู้หมายจับนะครับ
ครับ
อืม แล้วก็ไม่กี่วันก็โดนก็โดนหมายจับ ก็โดนจับตัวได้ อันนี้คนทั้งพ่อทั้งคนที่หมู่บ้านเขาก็เลยสงสัยว่า เราไปยิงปืนจากไหนอะไรยังไง ปกติเราไม่ใช่คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาเรื่องใครเป็นเกเรใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนยิงคิดไหมครับว่าเอ๊ะมัน วันข้างหน้ามันอาจจะมีความผิดคือเราลั่นไกลไปแล้วมันผิด
คือคือทำเสร็จแล้วค่อยมาคิดครับ คือตรงนั้นก็คือแบบคิดแค่ว่าเอาญาติพี่น้องมวลชนของเราข้ามมาให้ได้ก่อน ก่อนมืดนะครับ และทีนี้ก็คือแบบทหารก็ขึ้นประกาศบนรถเครื่องเสียงบอกว่า ให้พี่น้องข้ามมาเดี๋ยวทหารไปรับเอง ให้หยุดการปะทะ ทั้งสองฝั่งให้หยุดการปะทะกัน
ครับ
ก็คือต่างฝ่ายต่างหยุด
ครับ
ทหารก็ไปรับเอามวลชนเข้ามา
ครับ
ก็แค่นั้นนะครับ
ครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่าเราทำเนี่ย เราจะรับความผิดคนเดียวเต็ม
ไม่เคยคิดครับ
ๆไม่เคยคิด คือการเมืองก็สู้กันไปแต่ว่าไอ้คนซวยเนี่ยคือเราอะเคยคิดไหมฮะ
ครับ เคยคิดตอนมาอยู่แจ้งครับ เคยนอนพักนอนแบบนอนอยู่ในเต็นท์นอนอะไรนอนคิดอยู่
สมมุติว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ม็อบเลิก ม็อบแยกย้ายกันกลับบ้านผู้นำม็อบแยกย้ายกันไปซึ่งอนาคตเขาจะได้เป็นอะไรไม่รู้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเราไม่รู้ แต่ท็อปเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าโทษอย่างยิงปืนฐานตามหมายจับพยายามฆ่าใช่ไหมโทษกี่ปี
พยายามฆ่าครับ ตลอดชีวิต
ถ้าตลอดชีวิตอย่างเงี้ย คือ เรามาย้อนคิดเราเรามาย้อนคิดเนี่ยเรารู้สึกยังไงถ้าเกิดคนอื่นเขาแยกย้ายม็อบกันไปหมดแล้วอะสุดท้ายเราต้องมาติดคุกคนเดียวเนี่ย เอ่อ ถ้าย้อนคิดได้อะ
ถ้าย้อนคิดได้ก็ไม่น่าจะทำไม่น่าจะออกไป
คิดไหมฮะตอนตอนช่วงหลังๆแล้ว คิดมากไหม
คิดมา
คิดมากเพราะว่า
คิดว่ากูไปทำทำไมออกไปทำไม
คิดว่าทำไปทำไมใช่ไหม เอ่อคนที่